เลขนิมิตของเพิ่นนั่นเลขนิมิตของเพิ่นนั่นคน คนก็วางสิเลขนิมิต
ครับกรารนมัสการครับปู่ครับ
โอ้นี่นะคนตัวบ่
โอ้ยฝนบ่ตกแล้วปู่
เออ
เออ
นี่เดี๋ยวบ่อยากตัวเราคนเกี่ยวเขาด้วยนะ
<laughs> กลับ กลับมาแล้วบ่ปู่ ไปเอาบุญกลับมาแล้วบ่ปู่
คนบ้านที่มาซอยงานอยู่งานคนตายอยู่บ้าน
โอ้
วัดพงมุ่นเลย
โอ้ยังบ่ทันได้แล้วงานบ่ปู่
ว้าวพอนั่นแล้วแล้วพระพระนาดาพระมันนี่มันโยม
โอ้งานใหม่บ่เดี๋ยวนี้ อันนี้เป็นงานใหม่ติปู่ ปู่
สองสามมื้ออะไรนี่นะครับสาม
ฮะ คือ คือบ่ใครได้ยินเสียงปู่
ฮะ
คือบ่ใครได้ยินเสียง
เออได้ยินปะ
ครับได้ยินแล้วปู่ อืม
เออ
อ้าว อ้าว ครับปู่เป็นยังไงปู่งวดนี่ ฮะ เอ้ามันคือบริษัทปู่คือเป็นจังซั่น
เออ
บ่ได้ยินไหมปู่ บ่ได้ยินเสียง
เดี๋ยวเออเราได้ยินไหม
ครับผมได้ยินแล้วปู่บัดนี้
เออ
เออ เออเป็นจังไดปู่งวดนี้ของเฮา
มันเลย มันนกแก้วมันบอกเลยอะ
โอ้ นก
มันบอก สอง สองสองเจ็ด
โอ้ครับผมอืม
นกแก้วมันมามันมามันบอกสองสองเจ็ด
โอ้มันมาหาบ่ปู่
นี่แหละ ฮะ
มันมาหาบ่
พอแล้วมาพี่ได้มาหมองานตั้งแต่บ้านจำพรรษาเพีย
โอ้ โอ้หมองปู่ก็จำพรรษาพุ่นติ
เออเพิ่นนะเพิ่นผู้เฒ่าคนตาย
โอ
เขาตายพอดีก็เลยงานแล้วจึงจะได้กลับไปวัดพุ่น
้ ครับผม
สองสามสามสามสี่มื้อพุ่นละจังซี่ครับ
เออ
มันจะมือเผา
โอ้ครับผม
นะ
อันอันหลวงปู่หัน เลขฝาโลงเพิ่นตัวไหนล่ะปู่
เรียกว่าลูกคนถือเส้าซานแล้ว
โอ
เรียก้ ยกขาแล้วเนี่ย
เออเออเออ
เออยัง เรียกลาเราให้ยกขาเพิ่นนั่นเจ็ดแปด
โอ้
เลขข้างบนก็อ่ายังอ่ะ แปด เก้าดิ
ครับ
อืมคนถือกันหลายคนถือลอตเตอรี่กันหลาย
อายุเพิ่นติปู่
อายุแล้วเจ็ดสิบ
โอ้อาอายุบ่แม่นเจ็ดเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบห้าปีบ่แม่น
เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดติ
แปด
โอ
อืมเจ็ดสิบ้แปดปีพรรษาห้าห้าสิบ
โอ้
ห้าสิบห้าห้าสิบหก
โอ้ โอ้แห่งแห่งว่า งวดว่างหันน่ะคนถือกน้ำมันเลขออกอยู่ขาเพิ่นกับอันอายุเพิ่น
เออเออ
ครับผมอืม
เจอหลายเจอลอตเตอรี่ก็หลายพายุวัดน่ะก็จับเนาะ
ครับผม เออครับ
ไปเพิ่นเอาตรงแต่โดนแล้วเพิ่นต้องมาล้างทอดเพิ่นล้างน้ำกันนั่นน่ะ
ครับผมอืม
เยี่ยป่าล้างน้ำเห็นเลข
เออ
อันนี้หลวงอีแก้วมันบอกสองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
อ่าสองสองเจ็ด
โอ้ตัวเดียวเลยบ่ปู่
แต่ฝันอยู่หุ่นฝันเห็นหลวงปู่น่ะเพิ่น ฝันว่าหก หกศูนย์เก้ามันบ่
หกศูนย์เก้า
อืม
คนมาบอกบ่ปู่เท่าไหร่
ฝันฝันเจอแล้วหกสิบเก้า
โอ้ โอ้ หก
นี่ล่ะ
หก หกศูนย์เก้าที่ปู่
อืม
อืม อืม
อืม แม่นบ่แม่นแต่ว่าเลขเลขเลขอ่า เลขนี้มีของเพิ่นนั่นเลขนี้มีของเพิ่นนั่นคน คนก็วางสิเลขมีของเพิ่นอ่ะ
ครับ
ก็มันมันมีห้าห้าศูนย์ห้าเนาะ
โอ้
เนี่ยก็เล่นห้าศูนย์ห้าหลายอยู่
ครับผม อืม
เลข
ครับศูนย์
อันนี้เพิ่นมาบอกเราตัวนี้หกศูนย์เก้า
โอ้
ฝันฝันนิมิต
ครับผมศูนย์เก้านี่เพิ่นมาบอกเลย
แม่น
อืม
อันช่วงเมื่อนี้ เพิ่นบอกว่าน่ะนกแก้วเนี่ยก็ได้
ครับ
พอมาน่ะ เอิ้นสวดสวดป้าป้านะบัดไปเลยไปถามเดี๋ยวเลย
เออ
จองจองเจ๊กจองจองเจ๊กมันน่ะ
โอ้ครับผม
อยู่วัดนั่นละอยู่วัดพระจำนี่ละ
เออเออครับอืม
มันดีใจหลาย
เออ โอ้เพิ่นมาห้องบอกแต่ว่าเลขนิมิตฝันนั่นเพิ่นมาบอกหันคือหกศูนย์เก้า
อืม แม่
ครับอืมอืมอืม
แม่
ครับอืม
จ้าซุ่มเพิ่นฝันนั่นเพิ่นว่า หาหาสุนหาซุ่มโยมซุ่มกัน
โอ้หาศูนย์ห้า
อืม
เออโยมฝันบ่นี่ปู่
อันเนี้ยเออเออนี่เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าสี่ละสี่เพิ่นว่า วันนี้ปู่เพิ่นไปบอกมาแล้ว
โอ้
นะอันนี้เลขเพิ่นโยมเนาะฝัน
ครับผม
อันนี้จานจานฝันตัวนี้หก หกเก้า
เออ เออ
กับเลขนกแก้วเฮา
เอออันอันนี้เอ่อส่วนโยมฝันนั่นหาศูนย์ห้า
แม่น
เออ
นะ
หาศูนย์ห้าอืม อ่า
ถ้าเพิ่นเอาเอาดวงน้ำเพิ่นน้ำเนาะ
ครับผมอืม
เอาไว้เลขล่างอ่ะ
ครับ
มันมีมันว่าเขาอยู่อันนี้หก หกศูนย์เก้า
เออหกศูนย์เก้า
เนี่ย
ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่เป็นเลขล่างบ่ปู่
แม่นแม่ไว้เลยล่าง
อ๋อศูนย์ห้าห้าห้าอ่าส่วนสามตัวบนทันก็คืออ่าสองสองเจ็ดแต่ว่า
แม่น
ปู่ฝันว่าเพิ่นมาบอกคือหกศูนย์เก้า
แม่น
โอ้ครับผมอืมอ่าเป็นเลขของปู่จ่อยนะครับ เอฟ ซี ครับผม โอ้งวดนี้เกือบโค้งสุดท้ายเลยอืมแห่งว่าตอนแรกๆปู่เพิ่นติดงานครับ เอฟ ซี ครับผมก็เลยอ่าบ่ได้คุยกับปู่นะครับว่าติดงานบ่มีเวลานอนแต่บ่ได้ฝันอ่า
อืม
บัดนี้อ่าฝันคักเนาะปู่เนาะบัดนี้เนาะ
แม่นแม่น
ครับผม
เห็นผู้เรียกผู้น่ะเราเรียกมันตีคนถือหลายนะ
ครับอืมสิว่าคนถือกนำเพิ่นได้หลายแล้วว่าติ
อืม
เออครับผมอืมอ่า เอฟ ซี ครับผมก็คืออ่าความฝันของปู่เนาะครับเนาะอืม
อ่า
แห่งว่าบ่ได้นอนเลยบ่ปู่
โอ้ยคนหลายนะ
โอ้อืม
คนหลาย
คนหลายติอืม
เจ็บ อืม เครื่องพระองค์พระเนี่ยเนาะ
ครับผมเป็นพระใหญ่คือบ้านล่ะ
ว่าท่านเพิ่งในหลวงเหลือมา
โอ้ครับผมอืม
นั่นอ่าฝนตกว่า
เอ่อฝนบ่มีดอกปู่ฝนไปเบิดแล้วหนาวก็บ่หนาวครับปู่ปีนี้
อ่าแม่น เออแม่นแม่นใหญ่เศร้าอยู่ดอกเนี่ยตนตุ้มเจ้าเขาเนาะ
ครับ เออ ครับผมอยากให้
อืม
มันหนาวในจักหน่อยล่ะมันร้อนน่ะนอนน่ะ
แม่น
เออเออ
ก็มาหาแล้วมาน้ำจะเตี้ยดิ
ครับผมอืมอ่า เอฟ ซี ครับผมกะนี่คืออ่าเลขของปู่จ่อยนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมอ่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อความฝันของปู่ปู่เพิ่นก็บอกความฝันมาเนาะครับเนาะอ่าว่าฝันจังสันจังสี่ครับอืมอ่าแต่ว่านกมาฮ้องบอกกันคือสองสองเจ็ดอ่าครับแล้วก็เลขฝันปู่ที่เพิ่นปู่เพิ่นเสียไปวังหันครับ เอฟ ซี ผมมาบอกเอาไว้ก็คือหกเก้าศูนย์หกหกศูนย์เก้าครับพี่ผมอืมอ่าส่วนอ่าโยมฝันเพิ่นมาบอกให้ฟังคือห้าศูนย์ห้าเพิ่นว่าคงสิเป็นเลขล่างนะห้าศูนย์ศูนย์ห้าว่าซั่นนะครับเนาะก็ เอฟ ซี กับไปพิจารณาเบิ่งครับ เอฟ ซี ครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อขอย้ำนะครับ เอฟ ซี ครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับมากะจัดขัดกับพานคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยนะครับ เอฟ ซี ผมขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีมากครับผม